อ่าสบายดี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 เดี๋ยวไป,ไปัเดี๋ยวเฮ็ดออมหอยมาีิออมหอยพี่น้องคอนตอ่นตานี้กันจับข้าวเบือกันจับข้าวเบือมาเพชเลยทาน้ำมันทอาจข้าวเบือกันทำเล่ะ ไปไปก่อนเนาะอ่ะ,ปะไปอันนี้ก่อนอ่ะมาอันนี้น้ำฟูพอดีน้ำฝนพอดีพี่น้องเอามาตถิไชสักอันนี้อปวัตถิส่ราคาใส่ราคาใส่ก่อนอันนี้สูตรไปสุดมนนันเนาะเราจะใส่ห้าก้อนนี้ เอาจะใส่ห้าความบวงความป้อมลงไปเลยอันี่คนนี้นให้ไดป้ปุหบสำหรับสูตรทำเห็ดกระสิบเอาไปแล้วสิต่ำมันนะหัวหอมน้อยใส่เข้าเรือเอาเข้าเบือใส่นี่ไปสักติดต่มหัวหอมสักหัวหอมน้อย เน,นี่ยเตตำพาะ่ตตำเส้นประเภทเ้อมกันจะได้แล้วเต้สุด็ดสุดมันโอเคได้ละนั่กับฟอรได้ที่แล้วพี่น้องใส่เลยแหละใส่เลยใส่เลยนะหอมบวัวใส่ไปเลยวนีว่เขาเบาะก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลย

อะไรอะไระาทาหอยตะข้า,ายอะไรกแดกโอเคเอ่อกว่าไปน้อยนึนอ่ขั้นตอนสุดท้ายถ่มักกะใสผมว่า้อมตึงอะไรแต่เอบกระไเอาใส่ผ้าหนังเลยแล้วอลพอละอีเลิศกับกระแก้เพิ่

Muito.